สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่บ้านยุคไอทีจะพาเพื่อนมาทำผัดกะเพราลูกชิ้นหมูใส่หมูชิ้นด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ลูกชิ้นหมู หมูชิ้นติดมัน อันนี้เป็นพริกแห้งโขลกกับกระเทียมไว้แล้วค่ะ โขลกหยาบๆ ใบกะเพราใช้เป็นใบกะเพราสวนกลิ่นน้ำหอมค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงรสที่เป็นประเภทน้ำนะคะ แล้วก็แห้งก็มีน้ำตาลทรายขาวกับผงชูรสค่ะ วัตถุดิบก็ผัดกะเพราก็ใช้อยู่ประมาณนี้ เริ่มต้นโดยการตั้งกระทะเปิดไฟความร้อนปานกลางค่ะ เติมน้ำมันสำหรับผัดลงไป น้ำมันนอกจากจะเป็นน้ำมันหมู น้ำมันพืชเราใช้เป็นน้ำมันหมู น้ำมันอื่นก็ได้นะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็มาเติมพริกกระเทียมโขลกที่เราโขลกเอาไว้ค่ะ พริกใส่อยู่ที่เพื่อนๆชอบนะคะ แม่บ้านยุคไอทีเป็นคนที่ทานรสชาติออกเผ็ด ก็จะใส่เยอะหน่อยพริกอยู่ ใช้เป็นพริกแห้งอยู่ สิบห้า เม็ดค่ะ แล้วก็กระเทียมใช้อยู่ เป็นกระเทียมจีนนะคะ หัวใหญ่หน่อยก็เลยใช้อยู่ ห้า กลีบค่ะ เอาที่ความชอบของเพื่อนนะคะ ผัดกะเพรานี่ ถ้าจะให้อร่อยต้องรสร้อนแรงใส่เผ็ดๆเลยค่ะ พอเราผัดพริกกับกระเทียมหอมแล้วก็ใส่หมูชิ้นลงไปค่ะ เราล้างหั่นเป็นชิ้นบางๆ ชิ้นพอคำเอาไว้แล้ว ใส่อยู่หนึ่งประมาณหนึ่งร้อยกรัมค่ะ พอเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปต้องปรับความร้อนไฟสูงขึ้นนะคะ แล้วก็มาเติมน้ำหยอดลงไปทีละนิดเพื่อช่วยให้เนื้อหมูของเรานั้นสุกได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าถ้าเราผัดแต่กับน้ำมันเฉยๆเนี่ยมันก็จะ เป็นเนื้อที่ด้านๆแข็งๆค่ะ มันจะไม่นุ่ม เพราะฉะนั้นเราการเติมน้ำ หลายคนว่าทำไมต้องเติมน้ำลงไปด้วย เพื่อที่ช่วยทำให้หมูสุกโดยที่เนื้อหมูไม่แข็งค่ะ เติมไปทีละนิดทีละนิด ผัดพอน้ำเริ่มงวดแล้วก็ ใส่เติมลงไปทีละนิดแบบนี้ค่ะ เมนูอร่อยจากสูตรของแม่บ้านยุคไอทีแม่ค้าเก่าขายอาหารตามสั่งค่ะ ในการผัดถ้าเรา ใช้แต่ความร้อนจากน้ำมันช่วยผัดให้หมูสุก อย่างเดียวมันก็เหมือนการทอดค่ะ คล้ายๆกับการทอดหมูนั่นแหละค่ะ ถ้าเราต้องการให้หมูมีความกรอบความแข็งแล้วก็ใช้เฉพาะน้ำมันอย่างเดียว แต่ต้องการให้ หมูนั้น มีความนุ่มเหมือนกับเวลาเราทำหมูหวานเขาจึงใส่น้ำลงไปด้วย การผัดนี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ พอหมูเริ่มสุกได้แล้วเราก็ค่อยนำลูกชิ้นที่เราล้าง ผ่าครึ่งเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปลูกชิ้นสุกง่ายกว่า จะใส่เป็นลูกๆเลยก็ได้ค่ะ แต่การผ่าเนี่ยจะทำให้สุกได้ไวขึ้น พอหมูเริ่ม สุกดีทั้ง ลูกชิ้นก็สุกดีแล้วก็มาปรุงรสกันค่ะ การเติมน้ำลงไป ช่วยให้ เนื้อสัตว์สองประเภทสุกง่าย แล้วก็ทำให้ มีความนุ่มด้วยค่ะ เวลาทานก็จะอร่อย แล้วก็มาปรุงรสกัน ซีอิ๊วดำใส่เหยาะใส่หนึ่งเหยาะนะคะ หนึ่งเหยาะลงไปมันจะได้กลิ่นน้ำหอม เป็นสูตรการผัดกะเพราแบบโบราณเลยค่ะ แม่บ้านยายทีนิยมผัดแบบโบราณ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาก็บีบลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สมัยก่อนเนี่ยจะมีเครื่องปรุงอยู่ประมาณนี้ ซีอิ๊วขาวนี่ก็จะเป็นยุคหลังๆนะคะ ที่มีแต่ก่อนมีแต่ น้ำปลาอย่างเดียว แล้วก็น้ำตาลทรายขาว หนึ่งส่วนสามช้อนโต๊ะ ผงชูรสหนึ่งช้อนชา สำหรับคนที่ทานได้นะคะ วันนี้เป็นเมนูง่ายๆ ทำทานที่บ้านมื้อเช้านะคะ ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ การปรุงจะสังเกตแม่บ้านที่จะเติมน้ำเปล่าใส่ลงไปทีนิด พอเราผัดไป ความร้อนของไฟทำให้น้ำงวดลงนะคะ พอ ปรุงรสได้แล้วเราค่อยมาใส่ใบกะเพราทีหลัง การปรุงรสปรุงก่อนนะคะ ค่อยใส่ใบกะเพรา ใส่กะเพราเราใส่นิดเดียวค่ะ เราเอากลิ่นหอมๆของกะเพราเฉยๆ มันไม่ได้ทำให้รสชาติของอาหารเพี้ยน เราก็เติมผักใส่ที่หลังได้แบบนี้ค่ะ พอใส่ลงไปแล้วก็ผัดเปิดไฟร้อนๆเลยนะคะ เปิดไฟให้สูงร้อนสูงเลย ผัดลงไปเร็วๆ แค่ผักสลัดก็ถือว่าเป็นใช้ได้แล้วค่ะ สามารถที่จะตักเสิร์ฟได้ ใบกะเพราวันนี้มีน้อยค่ะ ถ้าปกติถ้าให้ชอบก็จะใส่ไปอีกเท่าตัวเลย แต่เหลืออยู่นิดนึงก็ใส่พอได้กลิ่นหอม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราลูกชิ้นหมูใส่หมูชิ้นใส่สองอย่างค่ะ เมนูที่เอาตามวัตถุดิบที่มี หลายๆท่านชอบผัดกะเพราเดินเข้าร้านสั่งอันดับแรกเลยผัดกะเพรานี่ขายดีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Tool&Tong Channel สาระดีๆจากแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ